ชีวิตเป็นของชีวิต ชีวิตนี้เป็นของชีวิต ที่ไหลไปสู่การแตกดับ ชีวิตนี้ไม่ใช่ของเรา ชีวิตเป็นของชีวิต ถ้าว่าเป็นของเราแล้วก็คงจะทำได้ตามปรารถนาเจ้าเป็นร่างกายของข้าพเจ้า เจ้าเป็นจิตใจของข้าพเจ้า เจ้าจงมีความสุขตลอดเถิด อย่าได้มีความทุกข์เลย มันก็คงจะมีความสุขตลอดเวลา เพราะสั่งอย่างนั้นเพราะว่าเป็นของเราแต่นี่เปล่าเลย มันมีความทุกข์อยู่ร่ำไป นั่งนานก็ทุกข์นอนนานก็ทุกข์ยืนนานก็ทุกข์เดินนานก็ทุกข์ในร่างกายของเรานี่ ธรรมชาติของร่างกายต้องการการผ่อนปลนตลอดเวลา ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มเยียวยารักษาบำรุงบรรเทากันไปได้ก็ได้ไม่ได้ก็ตายซะก็มันเป็นของมันอย่างนั้นถ้าเราศึกษาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ย บำเพ็ญจิตภาวนาของเราให้เห็นตามหลักความเป็นจริงเสียแล้วนะสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ย มันไม่เป็นภาระของใจเลยแต่ถ้าเราไม่รู้จัก ไม่เข้าใจ ปล่อยวางไม่ได้ ภาราหะเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งหลายเป็นของหนักภาราหะโรจะบุคโรบุคคลทั้งหลายก็มาแบกมาหำเอา ภาราดานังทุกขังโลเกผู้แบกภาระเป็นทุกข์ในโลกการปลดเปลื้องภาระทั้งหลายเหล่านี้ได้ ย่อมเป็นสุขเหมือนพระอริยเจ้าท่านทั้งหลาย ถ้าเราเห็นความเป็นเช่นนั้น มันก็เห็นทั้งหมดถ้าเราได้ยินความเป็นเช่นนั้น มันก็ถือว่าได้ยินทั้งหมดในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ถ้าตาเป็นเช่นนั้นร่างกายเป็นเช่นนั้น จิตใจเป็นเช่นนั้น อวิทตา อวิทตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองต้องแก่ต้องเจ็บต้องไข้ต้องตายไป อวิทตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองจิตนี้เป็นไปอย่างนั้นเองเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวอารมณ์ดีเดี๋ยวอารมณ์ร้าย บางคราวก็ผ่องใสดีบางขณะก็ขุ่นมัวเศร้าหมองขึ้นมา ก็นี่คือจิตใจเพราะเหตุว่าจิตใจมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้เองนะเนี่ยเราศึกษาอาการต่างๆเหล่านี้เรียกว่าศึกษาพฤติของร่างกายพฤติของจิตว่ามีวิถีความเป็นไปอย่างไรเราก็สามารถที่จะปล่อยวางได้ สามารถเลือกสรรได้คัดสรรได้ว่าจะใช้อาการอารมณ์ไหน จะใช้ความคิดอย่างไร ความคิดที่ไม่มีประโยชน์ก็ไม่ใช้ ความคิดไหนที่มีประโยชน์ทางกายวาจาใจของเราก็เอามาใช้ ความคิดไม่ดีเราก็ไม่ตามไป อารมณ์ไม่ดีก็ไม่ตามไป รักษาไว้แต่คุณความดีนะเพราะความดีนี่เป็นอาหารเลี้ยงจิต ทำให้จิตใจของเราได้รับความเบิกบานผ่องแผ้ว ทำให้จิตใจของเรามีสติมีปัญญาเป็นกระแสมีสติเป็นเครื่องระงับสิ่งที่ทำร้ายเรามันไม่ใช่คนอื่นหรอกมันก็คือความคิดนั่นเองนะ และสิ่งที่ ปกป้องรักษาคุ้มครองเราได้ดีที่สุดก็คือสติเมื่อนี้ ความคิดออกมาจากจิตสติก็ออกมาจากจิตนะ เราก็ ใช้สติของเราเนี่ยเป็นเครื่องระลึกเรียกว่าฝึกให้เป็นผู้มีสติเป็นเครื่องระลึกอยู่ตลอดเวลา คอยเฝ้าสังเกตคอยศึกษาพิจารณารู้ว่าจิตใจเนี่ยเป็นไปอย่างไร เรียกว่าทำจริงทำจังเอาจริงเอาจังกิริยาเจนะกิริยาเทนัง ดัพพะเมนังปรักกเม คิดจะทำแล้วก็ทำให้จริง ผลของการทำจริงผลของการทำจริงมันก็เกิดผลขึ้นมาภายในจิตใจของเราเนี่ยเป็นปัจจตังเวนะผู้ปฏิบัติเองเห็นเองรู้ได้เฉพาะตนนะ สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่ไม่สมเป็นสิ่งที่ไม่สมควรยึดมั่นถือมั่นเนาะ มันเป็นของจำเป็นที่ต้องแสวงหาในการใช้เลี้ยงชีพแต่นั้นนะ แต่มันไม่ใช่ของที่ควรยึดแต่ว่าเป็นของจำเป็นที่ต้องแสวงหามาเลี้ยงชีพเลี้ยงชีวิตของตนให้เป็นไปได้เรียกว่าการรับผิดชอบหน้าที่ ของชีวิตหนึ่งหนึ่ง จนกว่าจะสิ้นลมหายใจไป แต่ว่าหน้าที่สำคัญของเราก็คือฝึกฝนจิตใจของเรา ทำความภาคเพียรทางภายในภายในจิตใจของเราเนี่ยให้เป็นผู้มีความรู้เท่าตามหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ มันไม่ต้องไปคิดยากเลย เพราะว่าทุกอย่างนะองค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้แล้ว สวากขาโตมตาธัมโมสวากขาตธรรมอันยอดยิ่งนะ องค์พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วอย่างธาตุสี่พระองค์ก็พูดไว้เทศนาไว้ ขันธ์ทั้งห้าก็เทศนาเอาไว้ อายตนะทั้งหกภายในภายนอกอีกหกสัมผัสอีกหกพระพุทธเจ้าก็ทรงเทศนาเอาไว้อนิจจังทุกขังอนัตตาอริยสัจสี่มรรคมีองค์แปดนะเราไม่ต้องไปค้นหามันยากหรอกเพราะองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ค้นไว้แล้ว ธาตุสี่ก็มีแล้ว ขันธ์ทั้งห้ากายวาจาใจของเรา ความรู้สึกนึกคิดรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็มีแล้ว เราไม่ต้องไปค้นหาวิธีหรอก อายตนะจากภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสธรรมอารมณ์ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นเลย หน้าที่ของเราก็คือจิตตุทุกกรรมทำความเห็นในตรง เห็นตรงในธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือการทำความเห็นในตรงไม่ต้องไปไขว่ไขว่คว้าอะไรเลย เพราะทุกอย่างนั้นพระพุทธเจ้าค้นคว้ามาแล้ว สุดท้ายมันก็รวมถึงสีสเพธรรมาอนัตตาเนี่ย ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ทางฝ่ายที่มีรูปร่างทางฝ่ายที่ไม่มีรูปร่าง ทางฝ่ายที่มีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิต สุดท้ายมาตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังไม่เที่ยงทุกขังทนในสภาพเดิมไม่ได้อนัตตาควบคุมให้เป็นไปตามความต้องการไม่ได้ เนี่ยโดยเหตุนี้นะเมื่อความเห็นเช่นนี้ปรากฏขึ้นแล้วจิตมันก็ห่างหายออกจากความยึดมั่นถือมั่นได้ ถึงแม้ไม่หมดสิ้นมันเป็นเอกเทศบ้างสิ้นเชิงบ้าง คำว่าเอกเทศคือเป็นอย่างๆไป จนกว่าจะศึกษาได้โดยรอบหรือพิจารณาบำเพ็ญภาวนาได้ถึงที่สุดแล้วการดับหรือสิ้นเชิงมันจะปรากฏขึ้น แค่วันทุกสิ่งทุกอย่างองค์พระพุทธเจ้าทรงเทศนาไว้แล้วเราไม่ต้องมานั่งคิดค้นอะไรเลยขันธ์ห้าก็มีแล้วรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ อายตนะภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจก็มีแล้วรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ก็มีแล้ว ธาตุสี่ก็มีแล้วก็ตอนนี้จังทุกขังอนัตตาก็ทราบกันแล้วแต่นี้มันไม่เที่ยงนะ อย่าว่าแต่อย่างอื่นเลยแม้แต่เนื้อหนังร่างกายหรือจิตใจนี่ก็ยังแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะชิดจุทุกกรรมทำความเห็นให้ตรงก็หมดปัญหา น้อมใจเข้าไปในหลักความจริงนะองค์พระพุทธเจ้าทรงตรัสอย่างนี้นะหนึ่งไม่มีสองนะ มันจะสามารถคลายความลุ่มหลงทั้งหลายทั้งปวงได้เนี่ยจิตใจของเราก็ได้รับกำลังใจนะมีเกราะป้องกันนะ เกราะป้องกันก็คือสติปัญญาที่มีความรู้แก่ใจนะ ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่สมความยึดมั่นถือมั่นนะเนี่ยจิตใจของเราก็สะอาดผ่องแผ้วมีความเบิกบานตลอดเวลาเวลานะเพราะว่าไม่ยึดมั่นสำคัญหมายอะไรต่างๆมากจนเกินไปนะท่านี้เราว่าบุญบุญกุศลนะสร้างบุญสร้างกุศลนะ ตรงนี้เองนะเหตุฉะนั้นเราว่าอย่าใช้ชีวิตเสียเปล่า ทุกขณะจิตเท่าที่จะสามารถรู้ได้เป็นผู้ช่างสังเกตเป็นผู้พิจารณาอยู่ลมหายใจเข้าออก แล้วเราจะทราบความจริงว่าองค์พระพุทธเจ้าสอนอะไรเนี่ยทำให้ชีวิตของเราดำรงได้ อย่างราบรื่นมีความสุขมากขึ้นแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันก็คือการฝึกฝนจิตใจของเราให้มีความรู้เท่าทันนะ จนกระทั่งว่าแต่ก่อนนี้เราไม่ทราบว่ามันเป็นได้รับความทุกข์เต็มๆมา ที่กระทบเข้ามาในชีวิตจิตวิญญาณของเราได้รับความทุกข์เต็มๆเลย พอเราศึกษาหลักธรรมคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและน้อมนำเข้ามาปฏิบัติภายในจิตใจของเราให้มีความเป็นตรงนะ เราสามารถอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความทุกข์และความแปรผันเปลี่ยนแปลงได้ โดยที่เราไม่ทุกข์อีกเลย น้ำตาซับหยดเพราะความเศร้าโศกก็จะไม่เกิดขึ้นเพราะเข้าใจความจริงนะ เรียกว่าจิตเข้าถึงเหตุผลมันชัดเจนในหลักเหตุผลนี้นะนั่นจงรีบขวนขวายประพฤติปฏิบัติภาวนา ให้ทานก่อนกินมีศีลก่อนไป ดูใจก่อนนอนนะ เรียกว่าทานศีลภาวนานะเป็นเครื่องคุ้มกันจิตใจของเราได้ อย่างนี้ชีวิตของเราก็ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขอย่างนี้ไปอยู่ตรงไหนตรงไหนก็ไม่มีความทุกข์หรือเดือดร้อนนะเพราะสติปัญญาที่ได้จากการบำเพ็ญปฏิบัติมันมี เนี่ยว่าเรียกว่าเรามีวิหารธรรมเป็นที่พึ่งภายในใจของเรา เรารับพรไปยะถาบริวหาปุราปาริปุรินติสา